รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะวันนี้เราเดินทางมาที่วัดแก้วฟ้าจุฬามณีอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี้เองค่ะความสวยงามของที่นี่นะคะรวมไปจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้นมีมากมายแต่ไม่เพียงแต่วัดนี้เท่านั้นที่รายการนำมาค่ะเรายังพาท่านผู้ชมไปอีกหลายที่ทีเดียวติดตามนะคะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมสร้างบุญบารมีทำบุญเป็นเจ้าภาพเททอง หล่อพระประธานอุโบสถ โบสถ์พญามังกร หล่อพระพุทธบารมีศรีสวัสดิ์และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข หน้าตัก 82 นิ้ว จำนวน 2 องค์ ณ วัดราชสัทธาธรรม หนองไม้ ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13 นาฬิกา พิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 14 นาฬิกา 9 นาที พิธีเททองหล่อพระประธาน โดยพระเดชพระคุณพระเทพรัตนากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เมตตามาเป็นองค์ประธาน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูประกาศสรวุฒิ โทร 061 959 5594 และพระมหาไพโรจน์ธรรมรังสี โทร 088 596 2594 วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่ คืองานพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถ โบสถ์พญามังกร พระพุทธบารมีศรีสวรรค์ และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข สมเด็จองค์ปฐมบรมสุข จำนวน2องค์ หน้าตัก 82 นิ้ว ณ วัดราชศรัทธาธรรม หนองไม้ ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ที่กำหนดให้มีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 14:09 น.เป็นงานบุญใหญ่ บุญแรกของปีมังกร ที่พระมหาไพโรจน์ธรรมรังสี เจ้าอาวาสและพระครูประกาศสรวุฒิ จันทุนบุษราคำ ซึ่งเป็นประธานอุปถัมภ์ได้ตั้งใจจัดให้มีขึ้น ตามโครงการสร้างโบสถ์พญามังกร เพื่อฝากไว้กับแผ่นดินพระแม่ธรณี ดินแดนแห่งเมืองนครสวรรค์ สำหรับท่านที่จะเดินทางมาร่วมงานบุญที่วัดนั้น ท่านสามารถใช้ GPS ปักหมุดสำหรับเดินทางได้เลย เส้นทางสะดวก วัดอยู่ไม่ห่างจากถนนใหญ่ ถนนลาดยาง 4 เลนถึงวัด และเมื่อท่านเดินทางมาถึงวัดแล้ว ทางรายการของเราขอแนะนำให้ท่านได้เข้าไปกราบนมัสการขอพรขอโชคขอลาภ หลวงพ่อสำริดผลทันใจ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่หน้าอุโบสถ ไหว้บูชาแม่ย่าดาหวัน แม่ย่าพันนี แม่ย่าวีนา บนศาลาเรือนแม่ย่า อายุ 200 ปี ชมโบสถ์พญามังกร อุโบสถ2ชั้นขนาดใหญ่ที่กำลังดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งพระมหาไพโรจน์ธรรมรังสีเจ้าอาวาสได้ออกแบบไว้อย่างวิจิตรพิสดาร ประติมากรรมงดงามประดับตกแต่งลวดลายพุทธศิลป์เป็นสัญลักษณ์พญามังกรเพื่อให้เป็นอัตลักษณ์และยังคงเอกลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์ไว้ คือพญามังกร เพื่อเป็นพุทธานุสติแก่พุทธศาสนิกชน และจะเป็นแลนด์มาร์คด้านการศึกษาทางพุทธศาสนาต่อไป สำหรับพระประธานอุโบสถที่จะทำการเททองหล่อในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 คือวันพรุ่งนี้นั้น เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะประดิษฐานไว้ภายในอุโบสถ โบสถ์พญามังกรมีจำนวน 3 องค์ด้วยกัน คือพระพุทธเมตตามหาเศรษฐี พระพุทธบารมีศรีสวรรค์ และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข ประทับนั่งเหนือรัตนบัลลังก์แท่นฐานขุมทรัพย์พญานาคเก้าเศียรและขุมทรัพย์พญามังกรมหาจักรพรรดิขณะนี้ทางวัดได้ดำเนินการเททองไปแล้ว1องค์ คือพระพุทธเมตตามหาเศรษฐี ยังคงเหลืออีก2องค์ที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จตามวันและเวลาดังกล่าว วัดราชธาธรรมหนองไม้จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้แสวงบุญ ศิษยานุศิษย์และญาติธรรมทั้งหลาย ได้มาร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ ทั้งนี้ทางวัดได้จัดเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาร่วมงานครั้งนี้ไว้เป็นอย่างดีขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมสร้างบุญบารมีทำบุญเป็นเจ้าภาพเททอง หล่อพระประธานอุโบสถ โบสถ์พญามังกร หล่อพระพุทธบารมีศรีสวัสดิ์และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข หน้าตัก 82 นิ้ว จำนวน 2 องค์ ณ วัดราษฎร์ศรัทธาทำ หนองไม้ ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13 นาฬิกา พิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 14 นาฬิกา 9 นาที พิธีเททองหล่อพระประธาน โดยพระเดชพระคุณพระเทพรัตนากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เมตตามาเป็นองค์ประธาน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูประกาศสรวุฒิ โทร 061 959 5594 และพระมหาไพโรจน์ธรรมรังสี โทร 088 596 2594
ทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ ดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเรามาโดยตลอดแล้วก็ให้กำลังใจเราอยู่เสมอค่ะ ในสัปดาห์หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมความสวยงามที่วัดใดไปร่วมทำบุญกันยังไง ต้องติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ